สวัสดีครับผม Zenon Dark Night ครับผมมาเจอกันอีกแล้วครับกับเกม Dino Crisis นะครับผมเวอร์ชัน Rebirth นะครับกับ part ที่สองแล้วนะ โอเคไปต่อกันเลยครับผม ตอนนี้เราจะต้องไปที่ประตูห้องใต้บันไดนะครับผม เดี๋ยว ปิดไปก่อนเพื่อความปลอดภัย โอเคครับมาที่ห้องนี้ครับ
I've unlocked the shutters near the entrance.
ผมปลดล็อกประตูบริเวณทางเดินทั้งหมดแล้ว นะ
One more thing.
และมีอีกเรื่อง
I just caught a glimpse of something on the monitor that looked human.
ผมเห็นบาง อย่างอยู่บนจอภาพ ดูเหมือนมนุษย์น่าจะอยู่ใกล้ๆที่ห้องฝึกซ้อมนะ
It should be somewhere near the
งั้นลองไปดู ที่นั่นก่อน
front of the training room.
ละกันเผื่อเจออะไร
So check there first.
โอเคไหม ใช้ โอ้ต้องใช้ ดี ดี เค โอเคเรามีครับ ตัวข้างล่างก็คือ key key ก็คือมี A B D F G H นะครับข้างบนก็เป็นโค้ด โค้ดบรรทัดบรรทัดบนสุดอันแรกเลยนะครับก็จะเป็น N E โอเค บรรทัดที่สองก็จะเป็น W C บรรทัดที่สามก็จะเป็น O M บรรทัดที่สี่ก็จะเป็น E R New Com Newcomer เหรออ่านลองดูนะ ไม่รู้เกี่ยวกับอะไร <laughs> ได้ละ โอเคไปเลยครับ สิ่งที่ผมเห็น <laughs> คือต้องเก็บก่อน ภาพมันสวยอะ่ะ เออแสงสีอะไรมันดูดีกว่าตอน เอ่อเวอร์ชั่นของ เพ วัน มากครับแต่ก็ยังว่าครับเทคโนโลยียุคนั้นนะกับตอนนี้ครับมันก็ต่างกันมาก แต่ตอนนี้ขอเอาเต็ม เต็มก็ต้องผสม เพิ่มเข้าไป เอาก็ยังเต็มอีก เต็มก็ต้องผสมครับเพื่อให้เราได้เก็บของ <laughs> เอ่อเขาสวมชุดสีขาว เขาน่าจะเป็นนักวินักวิจัยนะครับ ก็ ไม่รู้อะเดสมอลเล่ไปละ เอ่อ แผนที่ชั้นหนึ่งชั้นสองโชว์อยู่ที่ panel นี้ คุณจะ save ข้อมูลนี้ไว้ save ครับ เอ่อ ข้อมูลนี้ถูกบันทึกแล้วคุณสามารถดูแผนที่ได้ที่ status ของคุณเลยก็คือตรงนี้ โอเคชั้นหนึ่งชั้นสอง ลิฟต์นี่ไปไม่ได้ต้องใช้ ไอ ดี card ก็เหลือประตูนี้ครับ ไปห้องเราจะไปไหนนะ อันสีแดงๆปะดูสิ Yes sir เอา เอา โหอะไรมาใกล้ขนาดนี้ เอายังมีอีกเหรอ สวิตช์เขียวๆนี่คืออะไร อ้าเรียบร้อย อือ ไปแล้วไปแล้วไม่รอแล้ว อ่าแล้วก็มาถึงห้องเลคเชอร์นะครับผมหรือห้องบรรยายนั่นเองนะฮะ ขอสำรวจก่อนแล้วกัน เอามีกุญแจโอเค โอแอร์แล้วนั่นนะ <laughs> โอเคครับ เรามาเพื่อสิ่งนี้ อ่ากุญแจ เจอเจอ <laughs> เตก็คือเอาง่ายอ่ากุญแจห้องปั่นไฟนั่นแหละครับ ที่ชั้นใต้ดินเอ้า เมื่อกี้เจอสองยังมาอีกแล้วเนี่ย ยิงมันดีโอ้โห โอ้ย โอ้ยเออ ใครมาช่วยอ่ะ โอ้โห
Gale, you're still alive.
เกลคุณยัง ไม่ตายมาได้จังหวะพอดีเลย
Good timing.
What is it?
นั่นมันตัวอะไรอ่ะกิ้งก่าใช่ไหม
Another lizard?
That's no lizard. It's a dinosaur.
นั่นไม่ใช่กิ้งก่ามันคือไดโนเสาร์
Dinosaur?
ไดโนเสาร์งั้นเหรอ
Look, something's really wrong with this place.
คิดดูนะ มีบางอย่างผิดปกติ
This whole mission has gone south.
อ่า นี่มันไม่ใช่การทำภารกิจแล้วนะ
Hey, it's always eat or be eaten out in the battlefield,
เฮ้ มันกินทุกคนนั่นแหละ มันไม่เลือกหน้าไหนทั้งนั้น
no matter who or what you're up against. Any word on the doc yet?
อ๋อแล้วเรื่องด็อกเตอร์ล่ะไปถึงไหนแล้ว ไม่มีค่ะ
I've got to hook up with Rick again.
ผมจะกลับไป หาลิกอีกครั้งหนึ่ง
My radio's dead, and he's the only one who can fix it.
วิทยุของผมเสียลิกน่าจะซ่อมมันได้ มาช่วยยิงพูดหล่อๆแล้วก็กลับไป เคลียร์ทางให้ไหมเนี่ย เฮ้ย นี่แน่ หลับไปหนึ่ง โอ้ได้หัวเทียน เอาไปยิงซ้ำทำไมอะเฮ้ยมันมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าย เอ้ยจะไปเล็งไอ้ตัวเก่าทำไมเอ้ยปืนล่น <laughs> ปืนล่น เอื้อ <laughs> ไอ้บ้าเออ ปืนล่น ทำอะไรได้บ้างเนี่ย โอเคนี่มาก่อน มียี่สิบนัด ตายซะ อย่าอยู่เลย อู้ อู้ อยู่ไปก็โลกโลก ตายซะดีกว่าอยู่ เอา ไอ้นี่ก็ตื่น กระสุนหมดอ่ะ reload หมดเกลี้ยง กระสุนหมด <laughs> โอ้ ปืนก็หล่นกระสุนก็หมด จะว่าเอ้ย เอ้ยเราต้องใช้ตัวช่วยละ ต้องใช้หัวเทียน เอ่อกระสุนเก้ามมมากระสุนลูกซองอะไรเยอะอยู่ โอเคไป เอาไม่ reload เลยเหรอ <laughs> ยิงได้เลยเหรอ <laughs> เฮ้ย อือ อือ นี่แน่ นี่เองเองอิช อืม ตายไหมไม่ตายครับเอาไป นี่นอนยิ้มเลย เฮ้ย มันแกล้งตาย เฮ้ย โอ้โหไม่แกล้งตายด้วย <laughs> เออชัวร์คราวนี้ <laughs> ว่าอยู่ทำไมเลือดไม่ไหล <laughs> ไปเอาปืนก่อน โอ้ โอ้กระสุนหมดพอดีเลยอ่ะ โอ้ ปืนหล่นทีนึงนี่ชิบชิบหายเลยเนี่ย ไหน ออกมาจากในนี้ใช่ไหมตัวหนึ่งอ่ะ <laughs> กลับไปดูมันสิ เอาไม่มีใครละ อันนี้ไปไหนอ่ะ อ๋อปลดล็อกประตูไปดูสิ อ่า โถงทางเดินออฟฟิศอ๋อโอเค <laughs> กลับมาที่ โอเคครับ คราวนี้แล้วก็กลับเข้าไปข้างในก่อน สำรวจก่อนแล้วกัน มีโทรศัพท์ มีเอกสารตรงนี้ เอกสารนะ โอเค เอ่อ สามปีผ่านไปหลังที่เกิด ภัยพิบัติอันน่าโศกเศร้า ประสิทธิภาพของ Stabilizer ตัวใหม่ล่าสุดจะถูกทดสอบและทดลองในคืนนี้ เอ่อสามปี ผ่านไป เอ่อ Third Energy ทำลายโรงงานและสังหารบุคลากรมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คนจากอุบัติเหตุเพียงแค่ครั้งเดียว ฉะนั้นเพื่อความ ปลอดภัยและป้องกันภัยพิบัติ แบบนี้ที่จะเกิดขึ้นอีก เราจะใช้ความระมัดระวังทุกวิถีทาง เพื่อความปลอดภัยของพวกเราเอง อีกอย่าง เราเพิ่งมีกรณีที่มีคนใช้ terminal ในห้องนี้และปลอม ไอ ดี เพื่อการเข้าถึงโดย ที่ไม่ได้รับอนุญาตนะ วันนี้ เราจะประชุมที่ห้องกลยุทธ์ เพื่อหาวิธีการจัดการปัญหาไม่ว่ากรณีใดๆบุคลากร ทุกคน ควรปกป้อง terminal ใครก็ตามที่ออกจากห้องนี้โดยไม่มี คนดูแลหรืออารักขา ต้องล็อกประตูเพื่อป้องกันความล้มเหลว โอเค ก็เอกสารก็พูดถึงอุบัติเหตุนะครับผมเมื่อนานมาแล้วเมื่อสามปีครับน่าจะเกิด เรื่องของอุบัติเหตุที่ร้ายแรงนะฮะ นี่ก็คือนี่คือบันทึกบนไวท์บอร์ด คุณจะอ่านไหมก็อ่านครับผม อ่า อะไรเนี่ย เอกสารที่ยังไม่ได้ส่งนะครับเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงบุคลากรนะฮะชื่อ Paul Baker ครับ Pager Number ก็คือหมายเลขเพจเจอร์นะครับหนึ่งหนึ่งสองสามนะครับจำชื่อนี้ไว้แล้วกัน Paul Baker กับหนึ่งหนึ่งสองสองสามนะฮะ การเปลี่ยนแปลงบุคลากรนักวิจัยนะครับแผนกเก่า ห้องทดลองธาตุอากาศยานโอ้ยลิ้นพันกันห้องทดลอง อากาศยานพิเศษนะครับผมแผนกใหม่ก็คือ Third Energy Stabilizer ห้องทดลองนะครับผมก็คือห้องทดลอง สลับที่กันนะครับจาก สยานอากาศพิเศษมาเป็น Third Energy Stabilizer นะครับผมห้องทดลอง นะครับแล้วก็เลขที่ลงทะเบียนนะฮะ ก็คือ สี่หกเก้าศูนย์เจ็ด ชื่อ Paul Baker จำเลขนี้ไว้นะครับครับชื่อนี้ Paul Baker เก้าหกศูนย์เจ็ด คอมพิวเตอร์ มีอะไรไหม เอ่อ คอมพิวเตอร์ถ้าจะใช้นะครับก็ต้องมี ไอ ดี ก่อนนะครับผมในการเขียนอุปกรณ์นะฮะ โอเคเดี๋ยวเอาใหม่แล้วกันนะเริ่มใหม่เริ่มอ่านใหม่ สติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวโดนลุมเมื่อกี้ <laughs> โอเค อุปกรณ์ที่เขียนข้อมูลของ ไอ ดี card นะครับผม พนักงานที่ได้รับมอบหมายให้อยู่ที่ชั้นหนึ่งชั้นสองและชั้น บี หนึ่ง มีข้อมูลประจำตัวที่ลงทะเบียนไว้ใน terminal นะฮะ ในการเขียนข้อมูลคุณจะต้องมี ไอ ดี card นั่นเองนะครับผม โทรศัพท์เนาะฮัลโหลได้ปะ โทรศัพท์นี้ครอบคลุมทุกพื้นที่ คุณต้องการ เพจนะครับ เพจนักวิจัยพอใช่ไหม ก็ประมาณนั้นนะนะ ไม่มีใครรับสายเลย หากคุณตั้งค่าเป็นพักสาย โทรศัพท์จะส่งเพจ ไปโดยอัตโนมัติ คุณต้องการ ส่งไหมก็แค่นั้นแหละครับ <laughs> เอาเลยครับผม ก็คือตั้งเป็นพักสายไว้นะครับ แล้วเราก็จะไปที่ ไปสมทบกันนะครับกับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไม่เอาไม่เอา ผมเห็นตะแกรง ตรงนี้ <laughs> ตรงที่ปืนหล่น ไปดูซิมันพาเราไปไหนนะครับ โอเค ภาพมันดูดีมากอะถึงแม้ว่าแบบมันจะเป็นเหลี่ยมๆเป็นอะไรไม่ค่อย สวยเท่าไหร่แต่ว่า ถ้าเทียบกับยุคนั้นแล้วคือมันก็คนละ feel กันเลยครับ โหมาที่ห้องน้ำ อ๋อเดินอย่างนี้ได้เหรอโอเค เก็บก่อนแล้วกัน อ๋อเดินถือปืนได้ หมายถึงคือถือปืน ตั้งการ์ดอย่างนี้ได้แล้วก็เดินครับ โอเคห้องนี้ ต้องใช้ ไอ ดี card ในการปลดล็อก แต่มันเป็นศูนย์วิจัยแบบไหนคือทางเดินมีเลเซอร์ <laughs> ตันไว้เนี่ย <laughs> แปลกๆอยู่นะผมว่า save ไหม save ทับไปเลยแล้วกัน ไม่ต้องคิดอะไรมาก นำโลด ไปเฮา ไปที่ห้อง control room ครับ เพื่อไปสมทบลิกและก็เกลนะครับ ทางนี้ปลดล็อกยัง ยัง โอเค มาที่นี่ครับ ห้อง control room
So how goes the search for the doc?
เจอด็อกเตอร์บ้างไหม
Nothing yet. I didn't find any sign of him on this level.
ไม่เลย ฉันไม่เห็น ใครที่นั่นเลย
That leaves the underground area then.
งั้นก็ เหลือที่ชั้นใต้ดิน
It's the only place left.
ที่เดียวแล้วล่ะที่ยังไม่ได้ไปสำรวจ
But there's no power down there, right?
แต่มัน ไม่มีไฟฟ้าดิ
Not yet.
ไม่ได้ใช้หรอก นะ
That'll be your job, Regina.
เอ่องาน ของเธอคือไปฟื้นฟูพลังงานที่ชั้นใต้ดินนะ
Restore the power to the underground area.
ฮะ <laughs> เดี๋ยวเกล เฮ้ย อ่าเขากำลัง ตรวจสอบอะไรบางอย่างนะครับที่มอนิเตอร์นะครับ ไอเนี่ย เขากำลังซ่อม นะครับผมเครื่องมือสื่อสารให้เกล He is repairing Gale uh, communicator เอ่อแล้ว เรจิน่าล่ะไม่มีอะไรทำวะนอกจากไปข้างนอก <laughs> ไปครับ ไปที่ ทางเดินด้านนอกที่เราเริ่มเกมครับ เพื่อไปฟื้นฟูพลังงาน ไปทางนี้น่าจะใกล้กว่า ใช่ไหม ไม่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 เท่ไม่เท่มันต้องไปทางนี้ ทางนี้ครับ เอา ผมไหวไหมเนี่ย ไม่เซฟ <laughs> เดี๋ยวที่จริงไปทางเมื่อกี้แล้วกันแล้ว <laughs> ผมว่าใกล้กว่า เราไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเสพบรรยากาศไปแล้วกันนะครับ ดูสีดูสันดูภาพไป นี่ เปิดไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปิดเอ้า <laughs> ปิดไว้ดีกว่า เผื่อมีอะไรไม่คาดฝัน เดี๋ยวมีเพิ่มไหม คอย สะกิดหน่อย ไม่มีอะไรเลย โอเค ขอให้ได้เก็บก็มีความสุขแล้วนะครับในการ <laughs> เก็บของ โอเคมาที่ห้องอ่า generator ที่ชั้นใต้ดินนะครับหรือชั้น บี หนึ่ง นะครับผม ก็มาทางนี้ มันมีไม่ครบ โอเคชั้นเราก็ไม่รีรอครับถ้าเรามีชั้น เราก็ต้องมีดันนะครับผม โอเคได้หัวเทียน นะครับ แบตเตอรี่อยู่นี่ คุณจะถอดแบตเตอรี่ออกมาไหมก็ถอดสิครับ ไม่ถอดแล้วผมจะไปต่อได้แล้ว <laughs> โอเคไปครับ ทำเช่นเดิม เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องกดใส่เองเหรอโอเค Start up แบตเตอรี่สีแดง ก็ต้องเอาเป็นแดงนะครับขยับเข้าไปก่อนเลย ตามมาด้วยน้ำเงินติดๆครับ น้ำเงินก็ไม่ยอมแพ้ครับก็ตามมาเช่นกันเป็นอันดับสองนะฮะ เขียวกับขาวก็เหมือนเดิมครับลังทายนะครับผมเพราะเขากำหนดไว้อย่างนั้นนะฮะ <laughs> โอเคครับ เปิดสวิตช์ได้เลย โอเคพลังงานพร้อมแล้ว ตึงๆต่างๆตึงๆต่างๆเสียง
That you, Regina?
ขอบใจมากนะเรจิน่า
Yeah.
ใช่
So, do we have power yet?
ตอนนี้เราก็มีไฟฟ้าใช้แล้ว นะ
We're in the green,
เอ่อ
thanks to you.
เราไปต่อได้แล้วแหละขอบคุณมาก
Look, I need you to come back here.
กลับมาที่ห้อง control นะ
There's something I have to talk to you about.
เอ่อมี บางอย่างจะเล่าให้ฟังอ่ะ โอเค ไปเพิ่งมาเมื่อกี้ก็ไปอีกละ ประตูนี้ ไม่ได้ครับ ฟังเสียงเครื่องปั่นไฟตึงๆต่างๆตึงๆต่างๆ โอเคพัดลมไฟฟ้าอะไรทำงานหมดแล้วนะครับ ไปครับเรากลับไปที่ห้อง control room เพียงแค่ลิกมีบางอย่างจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็ลอยเข้าแลนไปแลนมาอย่างนี้แหละครับ <laughs> ไม่ได้ไปไส เอาโอ้ย โอ้ย จัดการมันอิช ไป นี่แน่ <laughs> ยืนดูเล่นกันแป๊บนึงครับ กับเสียงเพลงที่โคตรระทึก จึ๊กจึ๊กจึ๊ก จึ๊ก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  นี่แน่ นี่แน่ อ่าพอแล้วล่ะ <laughs> สงสารมัน ไปครับเรากลับไปที่ห้อง control room อืม save ไหม ไม่ save หรอกไปดีกว่า
What's the emergency?
มีเรื่องด่วนกันเหรอ
Gale just told me he saw someone on the underground monitor.
เกลบอก ผมว่าเจอ บุคคลบนภาพที่ชั้นใต้ดินอะ
It flashed by pretty quick,
แค่เห็นแวบๆเท่านั้นนะแต่ผมมั่นใจว่ามีบางอย่าง
but I'm sure I saw something. Rick, open the shutter to the underground area.
ลิกเปิดประตูทุกบาน ที่ชั้นใต้ดินเลยนะ
What is it?
อะไรอะ
It's a distress signal from one of our team members.
เป็น สัญญาณจากเพื่อน
It must be Cooper.
ในสมาชิกในทีมอาจจะเป็นคูเปอร์ก็ได้นะ
Yeah,
ใช่ ห
or it might be Tom.
รืออาจจะเป็นทอม
He infiltrated this facility posing as one of the researchers.
เขาแฝงตัวเป็นนัก วิจัยที่นี่นะ
Can you pinpoint the signal?
เธอพอจะกะ แกะรอยสัญญาณได้ไหม
It's coming from outside of the building,
มันอยู่ที่นอกอาคาร
to the east of the rear entrance we came in from.
ทางทิศตะวัน ออกของทางเข้าด้านหลังที่เราเข้ามา
Look, we'll deal with it later.
เดี๋ยวก่อน เราต้องจัดการ เรื่องนี้ทีหลัง
Our first priority is the survivor in the underground.
สิ่งสำคัญที่สุดคือผู้รอดชีวิตที่ชั้นใต้ดินอาจจะเป็นด็อกเตอร์ก็ได้
Could be the doc.
What are you talking about?
นายจะพูดอย่างนี้ ได้ยังไง
He's asking for our help.
เขาต้องการความ ช่วยเหลืออยู่นะ
We don't leave our own behind.
เราทิ้งเขาไม่ได้นะ เว้ย
And what if it's a trap?
บางที อาจจะเป็นกับดัก
Would you want one of us to come and rescue you?
นายจะให้พวกเราต้องไปช่วย
Don't bother.
พวกนายแทนหรือไง
I'm willing to take that risk.
ไม่ต้องก็ได้พี่ชายผมเอาอยู่
Remember our mission. We're not here to babysit.
จำไว้ว่านี่คือ ภารกิจของเรา ไม่ใช่ของเด็กอมมือนะ
That's your way of operating,
นั่นเป็น วิธีของนายมันไม่ใช่วิธีของผม
not mine. All right.
เอาละ
You have your access to the underground, Gale,
นาย สามารถเข้าถึง ระบบทุก อย่างได้แล้วที่ชั้นใต้ดิน
so get moving.
ไปได้เลย
You handle your things your way, I'll handle my things my way.
เกล คุณ จัดการในแบบของคุณ ส่วนผมจัดการในแบบของผม
That punk is really starting to get on my nerves.
ไอหัวดื้อกวนโอ้ยจริงๆเว้ย
Regina,
เรจิน่า
I'm heading out to investigate the underground.
ผมจะไปตรวจสอบที่ชั้นใต้ดิน มันพูดกันรัวจริงๆเมื่อกี้ <laughs> แปลไม่ทันเลย โอเคแต่ไม่เป็นไรครับเอ่อตอนนี้เราต้องเลือกนะว่าเราจะไปเอ่อไปกับเกลหรือไปกับลิกครับก็คือ แนวคิดของเกลเนี่ย คือจะไปตามหาเบาะแสของด็อกเตอร์เคิร์สคือภารกิจหลักนะครับ ของลิกนี่คือจะไปช่วยมิตรสหายนะครับผม ที่ชื่อทอมนะ แต่ว่าผมว่า เราก็ต้องเลือกครับว่าจะไปช่วยเพื่อนหรือจะไป ตามตามภารกิจนะครับ แต่ว่า เอาไงอะ จะเชื่อหัวหน้าทีม มันเลือกยากเหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่ายังไงก็ได้ผมก็ต้องเลือก เอา เกลก่อนละกันนะ เอาเกลก่อนละกันนะครับผม ดูแผนที่สิ เขาให้เราไปไหนอะ ไปที่ชั้นใต้ดิน อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไงลิกมันเคลียร์ให้เรา อ๋อ ปิดเปิดได้ โอเคครับเราก็ลงไปชั้นใต้ดินครับ รอยเลือดอีกแล้ว อะไรอีกนี้ เราก็ เข้าห้องแพทย์ไปเลยดีกว่านะครับ ให้เขากินกันไปเรื่อยๆครับ ห้อง save นี่เอง อะไรหมุนๆ ไอ ดี card นะครับผม ได้ ไอ ดี card เอาเอกสารละ เอ่อ บันทึกที่ดูเหมือนว่า เป็นคำสั่งของแพทย์ คุณจะอ่านไหมอ่านครับ เอ่อคุณหมอเชอร์วูด ไอ ดี card เป็นของคนไข้รายหนึ่งของผม โปรดส่งให้ถึงมือผู้พันเคร เมื่อเขาปรากฏตัว เขาบอกผมว่า จะจัดประชุมที่ห้องยุทธศาสตร์ที่ชั้นหนึ่ง เพื่อเตรียมความพร้อม ในการทดลองคืนนี้ โปรดส่งการ์ดนี้ให้ถึงมือของเขา ก่อนที่จะเข้าห้องยุทธศาสตร์ด้วยนะครับก่อนก็คือก่อน เข้าห้องประชุมนั่นเอง เราก็มาฟาร์มก่อน เสร็จแล้วเขาก็ ไปกันเถอะ จะ save ไหม save ครับเฮ้ย <laughs> จะ save กลับไปก่อนครับ เพราะว่าผมว่าผมจะตัด part แล้วนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกัน part หน้าครับกับ part ที่สามนะ อ่า เฮ้ยเหนื่อย เพิ่งรู้ว่าการเล่นเกมแล้วแบบ เอาเนื้อเรื่องไปด้วยเนี่ยมันก็ได้หลายอารมณ์เหมือนกันนะก็สนุกกว่าต้องบอกว่าสนุกกว่าตอนเด็กๆที่ผมเล่นคือ ตอนแรกก็เล่นมั่วๆระหว่างรอบทสรุป พอบทสรุปออกมาแล้วก็เก็บตังค์ไปซื้อใช่ไหมครับ แล้วเราก็วิ่งตามบทสรุปซึ่งเขาบอกว่าต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปที่ห้องนั้นห้องนี้ก็มีหลงทางบ้างแต่ก็เล่นจนจบได้แต่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับผมได้แต่วิ่งเก็บของทำภารกิจแล้วก็ยิงไดโนเสาร์นะครับผมแต่นี้ผมก็เลือกที่จะเล่นในแบบที่ว่า อยากรู้ว่ามันคืออะไรอยากได้สัมผัสเองนะครับผม อ่าอ่าครับผมก็ลองดูก็ฝากกันด้วยครับกับอ่ากับ Zenon Dark Night ครับผมแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ เซฟละ